อ้าย ทุกคน มาเจอโมเตะ ดูดิ ส้มเต็มป่าเลย แต่น้ำเยอะมากเลยนะคะทุกคน ดู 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 โน่น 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 ทั้งหมดเลยนะคะทุกคน โมเตะ ส้มๆ ไปนะ ที่เห็นส้มๆ นะ ใช่ทั้งหมดเลยนะคะทุกคน ดูดิ โอ้ย ทุกคน นี่แหละค่ะ ถ้าเจอก็จะประมาณนี้เนาะ ถ้าเจอ แต่ซันจะเก็บยังไงอะ น้ำเยอะมาก แต่ซันก็ใส่บูทอยู่ค่ะทุกคน โอ้โหย เอาเก็บ เก็บ เก็บค่ะทุกคน เก็บ สามีไม่รู้อยู่ที่ไหน <laughs> ส่งรูปไปให้สามีดูก่อนเด้อ <laughs> อ้าย ทุกคนดูดี ดูดี ดูดี สะออนเนาะ ส้ม ส้ม ส้มเต็มป่าเลยค่ะทุกคน ได้ เก็บค่ะ เก็บ